ยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษที่จะพาคุณก้าวเข้าสู่เขตอันตรายของนักล่าไร้ขา สัตว์เลื้อยคลานที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้วัดกันที่ขนาดตัวเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่หยดมรณะที่พวกมันซ่อนไว้ นี่คือการจัดอันดับ 10 งูพิษที่ร้ายแรง และมีขนาดลำตัวที่ยาวที่สุดในโลก เราจะเรียงลำดับจากความอันตรายน้อยไปหามากที่สุด ระวังฝีเท้าของคุณให้ดี เพราะพวกมันอาจซ่อนอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด อันดับที่ 10 งูหางกระดิ่ง เริ่มกันที่เสียงเตือนแห่งความตาย งูหางกระดิ่ง พบได้ทั่วไปในสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก มีความยาวประมาณ 1.5 ถึง 2 เมตร แม้จะไม่ยาวมาก แต่พิษของมันทำลายระบบเลือดและเนื้อเยื่ออย่างรุนแรง ความเจ็บปวดจากการถูกกัดเปรียบเหมือนการถูกค้อนทุบที่แผลซ้ำๆ และหากไม่ได้รับการรักษา พิษของมันสามารถทำให้สูญเสียอวัยวะ หรือเสียชีวิตได้ในเวลาไม่นาน อันดับที่ 9 งู Death Adder ประเทศออสเตรเลีย อันดับ 9 คือนักล่าจอมซุ่มเงียบ งู Death Adder พบในประเทศออสเตรเลีย ความยาวประมาณ 1 เมตร อาจดูสร้างป้อม แต่ความน่ากลัวคือความเร็วในการฉกที่ไวที่สุดในโลก เพียง 0.13 วินาทีเท่านั้น พิษของมันเป็นระบบประสาทที่ทำให้เป็นอัมพาตและหยุดหายใจภายใน 6 ชั่วโมง เปรียบเหมือนยมทูตที่ยืนรอคุณอยู่เงียบๆ โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว อันดับที่ 8 งูเกล็ดเลื่อย ตะวันออกกลางและอินเดีย อันดับที่ 8 คือเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนู งูเกล็ดเลื่อย พบมากในอินเดียและตะวันออกกลาง ความยาวเพียง 0.8 เมตร แต่สิ่งที่น่าตกใจคือสถิติการฆ่า มันเป็นงูที่ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดในโลก เนื่องจากอาศัยอยู่ใกล้ชุมชน พิษของมันทำให้เลือดไม่แข็งตัว เหยื่อจะเลือดไหลออกทางทวารทั้ง 5 จนเสียชีวิต ความโหดร้ายของมันคือความก้าวร้าวที่พร้อมจะฉกทันทีที่เห็นศัตรู อันดับที่ 7 งูไทเกอร์ ประเทศออสเตรเลีย อันดับที่ 7 คือนักล่าลายพาดกลอน งูไทเกอร์แห่งประเทศออสเตรเลีย มีความยาวประมาณ 2 เมตร พิษของมันร้ายแรงมาก หากถูกกัดและไม่ได้รับเซรุ่ม อัตราการเสียชีวิตสูงถึง 60% พิษของมันรุนแรงขนาดที่ว่าสามารถล้มผู้ชายตัวใหญ่ ๆ ให้เสียชีวิตได้ภายใน 30 นาที อาการจะเหมือนคนเมาแล้วค่อยๆ หมดสติไปตลอดกาลครับ อันดับที่ 6 งูเหาฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์ อันดับที่ 6 คือสไนเปอร์แห่งวงการงู งูเหาฟิลิปปินส์ พบในประเทศฟิลิปปินส์ ความยาวประมาณ 1.6 เมตร ความพิเศษที่น่าสะพรึงกลัวคือ มันสามารถพ่นพิษได้ไกลถึง 3 เมตร พิษเป็นระบบประสาทที่รุนแรงที่สุดในหมู่งูเห่า ทำให้ระบบหายใจล้มเหลวภายใน 30 นาที เปรียบเหมือนการถูกยิงด้วยกระสุนเคมี โดยที่นักล่าไม่ต้องเอาตัวมาเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ อันดับที่ 5 งูแบล็กแมมบาแอฟริกา เข้าสู่ 5 อันดับแรกกับงูที่เร็วที่สุดในโลก งูแบล็กแมมบาแห่งทวีปแอฟริกา นี่คืองูพิษที่ยาวเป็นอันดับ 2 ของโลก โดยความยาวถึง 4 เมตร มันเลื้อยได้เร็วถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิษของมันคือจูบแห่งความตาย หากถูกกัด โอกาสรอดแทบจะเป็น 0%ถ้าไม่ถึงมือหมอทันที พิษเพียง 2 หยดสามารถฆ่าคนได้ และมันจะกัดซ้ำๆถึง 12 ครั้งในคราวเดียวครับ อันดับที่ 4 งูสีน้ำตาลตะวันออก Eastern Brown Snake ประเทศออสเตรเลีย อันดับที่ 4 คืออารมณ์ร้ายเดินดิน งูสีน้ำตาลตะวันออกในประเทศออสเตรเลีย ความยาวประมาณ 2 เมตร ความน่ากลัวคือมันมักจะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่และขี้โมโหมาก พิษของมันเพียง1ใน 14,000 ของออนซ์ ก็เพียงพอที่จะฆ่ามนุษย์ผู้ใหญ่ได้แล้วครับ มันเคลื่อนไหวรวดเร็วและคาดเดาไม่ได้ หากเจอหน้ากัน ทางรอดเดียวคือการยืนนิ่ง ๆ แล้วภาวนา อันดับที่ 3
งูไทพันโพ้นทะเลประเทศออสเตรเลีย เข้าสู่ 3 อันดับสุดท้าย
พบทางตอนเหนือและตะวันออกของออสเตรเลีย มีความยาวถึง 2.9 เมตร มันมีเขี้ยวที่ยาวที่สุดในงูพิษออสเตรเลีย ทำให้ฉีดพิษเข้าสู่ร่างกายเหยื่อได้ลึกมาก พิษของมันทำลายระบบประสาทและระบบเลือดพร้อมกัน ความรุนแรงของพิษเปรียบเหมือนการถูกฉีดยาพิษเข้าเส้นเลือดใหญ่โดยตรง เหยื่อแทบไม่มีโอกาสต่อสู้ขัดขืนครับ อันดับที่ 2 งูจงอาง King Cobra รองแชมป์คือราชันแห่งอสรพิษ งูจงอาง พบได้ทั่วไปในไทย อินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คืองูพิษที่ยาวที่สุดในโลก โดยยาวได้สูงสุดถึง 5.5 เมตร หรือยาวเท่ากับรถกระบะ 1 คัน แม้พิษต่อหยดจะไม่รุนแรงที่สุด แต่ปริมาณพิษที่ปล่อยออกมาแต่ละครั้งนั้น มหาศาลมากพอที่จะล้มช้างแอฟริกาโตเต็มวัยให้ตายได้ใน 3 ชั่วโมง หรือฆ่าคนได้พร้อมกันถึง 20 คนในกัดเดียวครับ อันดับที่ 1
งูไทพันโพ้นทะเลทราย ประเทศออสเตรเลีย
และที่สุดของความร้ายกาจผู้ครองตำแหน่งงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกคือ งูไทพันพ้นสมุทรไทย หรืองูดุร้ายแห่งประเทศออสเตรเลีย ความยาวประมาณ 2.5 เมตร พิษของมันมีความเข้มข้นสูงสุดในโลก การกัดเพียงหนึ่งครั้งปล่อยพิษออกมาเพียงเล็กน้อย แต่มีอานุภาพทำลายล้างที่สามารถฆ่าหนูได้ 250,000 ตัว หรือฆ่ามนุษย์ผู้ใหญ่ได้ถึง 100 คนให้ตายได้พร้อมกัน โชคดีที่มันขี้อาย และอาศัยในที่ห่างไกลผู้คน แต่ถ้าต้องเผชิญหน้า มันคือมัจจุราชที่ไม่มีใครอยากเจอมากที่สุดในโลก ธรรมชาติสร้างนักล่าเหล่านี้มาเพื่อรักษาสมดุล ไม่ใช่เพื่อทำร้ายมนุษย์ หากเราไม่ไปรบกวนพวกมัน และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ